ดีเดย์ สลากสามหลักหรือ N สาม เริ่มจำหน่ายวันแรก สอง ตุลาคมนี้ ในราคาใบละ ยี่สิบ บาท ผ่านแอปเป๋าตัง หนึ่งใบลุ้นได้ถึง สี่ รางวัล ชัดเจนแล้วนะครับ สลากสามหลักหรือ N สาม เริ่มทดลองขายในวันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับ ในราคาใบละ ยี่สิบ บาท เราสามารถลุ้นได้ถึง สี่ รางวัลเลยทีเดียว ถ้าไม่มีคนถูกเงินสมทบรางวัลไปงวดหน้านะครับ วัตถุประสงค์หลักในการจำหน่ายสลากสามหลักหรือ N สาม นะครับ เพราะต้องการแก้ไขปัญหาสลากกินแบ่งรัฐบาลแบบหกหลัก ซึ่งยังพบปัญหาการจำหน่ายเกินราคาอยู่นะครับ และเพื่อเพิ่มทางเลือกให้กับผู้จำหน่ายสลากไม่ต้องแบกความเสี่ยงในการรับสลากไปจำหน่ายแล้วจำหน่ายไม่หมดนะครับ สามารถจำหน่ายได้ทุกหมายเลขผลที่ตามมาคือจะลดปัญหาหวยใต้ดินลงไปได้ และเพื่อดึงเม็ดเงินจากใต้ดินขึ้นมาในระบบมากยิ่งขึ้นนะครับ สำหรับสลากสามหลักกำหนดไว้ในราคาใบละ ยี่สิบ บาท ผู้ซื้อสามารถซื้อได้ตั้งแต่หมายเลข ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ถึง เก้าเก้าเก้า จำนวน หนึ่ง หมายเลขต่อ หนึ่ง การซื้อ หนึ่ง ครั้งนะครับ ออกรางวัลเดือนละ สอง ครั้งคือวันที่ หนึ่ง และวันที่ สิบหก ของทุกเดือน โดยอ้างอิงจากรางวัลที่ หนึ่ง ของสลากกินแบ่งรัฐบาลแบบ หก หลัก โดยรางวัล สาม ตัวตรงมาจาก สาม ตัวท้ายของรางวัลที่ หนึ่ง และรางวัล สอง ตัวตรงมาจาก สอง ตัวท้ายของรางวัลที่ หนึ่ง นะครับ หนึ่ง หมายเลขสามารถลุ้นได้ สี่ รางวัลดังนี้นะครับ หนึ่ง สาม ตัวตรง สอง สาม ตัวสลับตำแหน่งหรือ สาม ตัวโต๊ดนั่นเองครับ สาม สอง ตัวตรง และ สี่ รางวัลพิเศษ ซึ่งได้กำหนดสัดส่วนเงินรางวัลไว้ดังนี้นะครับ หนึ่ง รางวัล สาม ตัวตรง สัดส่วนเงินรางวัล สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สอง รางวัล สาม ตัวสลับ สัดส่วนเงินรางวัล สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สาม รางวัล สอง ตัวตรง สัดส่วนเงินรางวัล สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ และ สี่ รางวัลพิเศษ สัดส่วนเงินรางวัล หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ การซื้อ หนึ่ง รายการจะได้หมายเลขรางวัลพิเศษ หนึ่ง หมายเลขนะครับ มีโอกาสรับรางวัล สี่ รางวัลนะครับ ซึ่งรางวัลพิเศษจะสุ่มหมายเลขรางวัลพิเศษจากสลากใบที่ถูก สาม ตัวตรง โดยจะจ่ายเงินรางวัลแบบแปรผัน และโดยในงวดใดไม่มีผู้ถูกรางวัล เงินรางวัลงวดนั้นก็จะถูกสมทบไปในงวดถัดไป และถ้าในงวดถัดไปไม่มีผู้ถูกรางวัล เงินรางวัลก็จะถูกตัดไปเป็นรายได้ของแผ่นดินนะครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับคอหวยทุกท่านเลยนะครับ เพราะว่าต่อไปนี้เลขดังเลขอั้นเราก็สามารถซื้อได้ทุกเลขนั่นเองนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ